ผมนายบุญเริง สุมาต เขาร่วมโครงการ โคกหนองนาโมเดล อยู่บ้านเลขที่สิบสอง ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้เฮ็ดตะไฮตะหน้าเฮ็ดตะไรตะหน้าเฮ็ดหน้ากับว่าคอยอยากพ่ออยู่พ่อนัดบันได พ่อเขาร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลแล้ว ผม จึงได้ขยายผลออกมาปลูกผัก สวนครัวหัวกินได้ ปลูกผักปลูกก็ยังเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยง สัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์นังอยู่ในนี่พร้อมเพียบยินดีว่า ดีมากๆในโคกหนองนาโมเดลนี่ ผมสิทำ ปลูก ผัก ปลูกข้าวโพดปลูกกล้วยปลูกอ้อยซอยปีที่ที่ที่ได้ งอกงามเจริญกินได้ปลูกขายก็ขายได้ขายก็ขาย ผมว่าได้ขายก็กิน ให้ครอบครัวในโคกหนองนาโมเดลนี่ แปลงผักที่ทำไว้ที่ที่ปลูกหอมปลูก ที่หยังหยังทั้งสิ้นนะในในขอบมันสวนครัวเนี่ยละที่กินได้นี่ผมสิเฮ็ดให้มันได้เจริญรุ่งเรือง เรื่องเหลืองเหลี่ยมไป เป็นต้นฉบับ ของโคกหนองนาต่อไป ต่อจากนี้ไปผมจะเรียนเชิญชาวบ้านและกำนันผู้ใหญ่บ้านและการคณะ กรรมการหมู่บ้านออกมาเบิ่งดูแลว่าผมสิเฮ็ดหยังแหน่ขึ้นแหน่ ปลูกผักปลูกหยังขึ้นแม่สิเชิญชวน มาร่วมโครงการต่อไปนี้ ให้ได้ มันที่สุดในโครงการในโคกหนองนานี้ ว่าผมก็จะ ก่อสร้างก่อนั่นก็ไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยจะว่าครบว่าละห้าปี โคกหนองนาโมเดลของเฮา จะหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมผมขอบคุณพัฒนาชุมชนพัฒนากร และผู้ที่ความแนะนำทั้งหมดทุกฝ่ายทุกคำทุกฝ่าย ขอให้ความกรุณา ผมมาเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลครับขอบคุณครับ